ธนาคารขยะจังหวัดนครศรีธรรมราช หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง Best Practice ธนาคารขยะอำเภอเชียรใหญ่
สวัสดีค่ะ ชื่อฟาติเมาะเจมะนะคะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจ้าอยู่หัวอำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะในส่วนของตำบลแม่เจ้าอยู่หัวเรานะคะ ก็มีจำนวนหมู่บ้าน สิบ หมู่บ้าน มีประชากรจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย กว่าคนนะคะ มีครัวเรือนทั้งหมด สองพัน เก้าร้อย กว่าครัวเรือนนะคะ ซึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว้างซะทีเดียวนะคะก็ในส่วนของตำบลแม่เจ้าอยู่หัวเรา เราก็ได้ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดตั้งธนาคารขยะ โดยเราเริ่มต้นก่อตั้งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งของเรานะคะ เราก็เพื่อที่จะให้มีการลดปริมาณขยะนะคะ ส่วนสำคัญที่สุด อันที่สองก็คืออยากให้ครัวเรือนได้มีจิตสำนึกแล้วก็ตระหนักในส่วนของการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อชุมชนน่าอยู่แล้วก็สุดท้ายก็คือเราต้องการที่จะให้พี่น้องเราได้มีสวัสดิการในการที่จะดำเนินการในส่วนของการจำหน่ายขยะเพื่อเป็นการสร้างรายได้ แล้วก็จัดสวัสดิการให้กับทุกครัวเรือนนะคะ เริ่มต้นจากการที่เราได้ตั้งคณะกรรมการของตำบลแม่เจ้าอยู่หัวเราหนึ่งชุดนะคะ แล้วตั้งคณะทำงานของแต่ละหมู่บ้านเพื่อที่จะมาดำเนินการในส่วนของการบริหารจัดการเรื่องของธนาคารขยะนะคะ เราเริ่มต้นจากการที่ใช้ฐานสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชน หรือสมาชิกกองทุนวันละบาทที่เราเรียกกันนะคะ เพื่อที่จะให้สมาชิกทุกคนได้มีสวัสดิการแล้วเพิ่มสวัสดิการให้กับตัวเองด้วย อีกส่วนหนึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการจ่ายเงินสมทบให้กับกองทุน โดยที่เขาไม่ต้องควักกระเป๋า เอาขยะมาจำหน่ายที่ธนาคารขยะ แล้วนำรายได้ตรงนั้นมาจ่ายแค่เป็นค่าสวัสดิการให้กับตัวเองนะคะวันนี้นะคะทางธนาคารขยะเราเราได้มีระเบียบในการที่จะดูแลสมาชิกเราส่วนหนึ่งก็คือเป็นการจัดสวัสดิการในเรื่องของการเสียชีวิตนะคะ สมาชิกธนาคารขยะคนใดคนหนึ่งเสียชีวิต เราก็จะหักเงินในบัญชีธนาคารขยะของแต่ละคนคนละ ยี่สิบ บาท คูณด้วยจำนวนสมาชิกทั้งหมดทั้งตำบล แล้วนำไปมอบให้กับทายาทผู้ที่เป็นสมาชิกธนาคารขยะเรานะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ สามเดือนที่ผ่านมาที่เราได้ดำเนินการจัดซื้อขยะ เราสามารถลดขยะได้เกือบ ห้า ตันนะคะ หรือ ห้าพัน กิโล ซึ่งก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จทีเดียว เราได้รับเงินจากการขายขยะเดือนหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เกือบ แปดพัน บาทนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรายได้ที่สามารถที่จะนำมาจัดเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิกต่อไปนะคะเราเชื่อมั่นนะคะว่าต่อไป ธนาคารขยะเราจะเป็นธนาคารขยะที่เกิดความมั่นคงนะคะ แล้วก็เกิดความยั่งยืน พี่น้องมีสวัสดิการนะคะ ทุกคนได้รับสวัสดิการทั่วถึงนะคะ และส่วนสำคัญที่สุดชุมชนเราจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดี และเป็นชุมชนน่าอยู่ต่อไปค่ะ นี่คือเป็น แนวทางในการดำเนินงานและบริหารจัดการขยะของธนาคารขยะตำบลแม่เจ้าอยู่หัวอำเภอเชียรใหญ่เราค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ